ข้อดีของมันนะครับก็คือ เราไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องการถ่ายรูปเลยนะครับ ถ่ายรูปออกมาจากเครื่องเครื่องนี้นะครับ ภาพที่ออกมาสวยแทบจะทุกรูปเลยนะครับ ซึ่งที่ผมลองมาก็มีทั้ง กล้องธรรมดานะครับ เป็นถ่ายภาพธรรมดากับ ผมเอาโหมดการถ่ายภาพบุคคลนะครับ ไปลองถ่ายสัตว์ดู ก็ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นที่ผมให้ดูไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับ ผมว่า มันสามารถ generate ภาพออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับโหมดถ่ายภาพบุคคล ส่วนโหมดวิดีโอนะครับ ก็ทำงานได้ดีเช่นกัน แต่ เมื่อผมไปลองใช้งานจริงๆจังๆแล้วอ่ะ ผมกลับเจอปัญหาปัญหาหนึ่งครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย เวลาเรา เอามือถือเนี่ยออกไปใช้งานจริงๆปุ๊บ เรา กดตั้งค่านะครับ เป็น 4K แล้วเรากดถ่าย แล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วพอเรากลับมาใช้งานอีกทีครับ เราก็จะต้องยกขึ้นปุ๊บ แล้วเรากดถ่ายเลยถูกไหมครับ แต่ พอผมยกขึ้นปุ๊บ ค่าที่ผมตั้งค่าไว้อะมันหายไปครับ เพราะว่าเราไปปิดตัวโทรศัพท์หรือปิดตัวโปรแกรมไปแล้ว ค่าที่มันกลับมาเป็นก็มันก็จะไปมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือ 1080p ซึ่งมันทำให้เวลาการใช้งานปุ๊บบางทีเราจะถ่าย 4K แหละ แต่เราไม่มีเวลานะครับ ที่จะต้องมานั่งตั้งค่าก่อนถ่าย เพราะบางที มันจะเก็บโมเมนต์นั้นๆเลย ถูกไหมครับ คราวนี้ผมก็เลยเข้าไปตั้งค่าครับ อันนี้เป็นข้อเสียของการตั้งโปรแกรมมาจากโรงงานนะครับ แต่ผมคิดว่าผมตั้งค่าเพื่อทำลายข้อจำกัดตรงนั้นได้นะครับ ก็เลยตั้งตามนี้เลยครับ เริ่มต้นด้วยเข้ามาที่หน้าวิดีโอนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่ม
สังเกตด้านบนนะครับ ตรงที่เป็น รูปหกเหลี่ยม แล้วก็มีวงกลมซ้อนด้านในนะครับ ให้เรากดตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นการตั้งค่านะครับ เป็นรูปของการตั้งค่า จากนั้นให้เราไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วเราก็ไปที่ลายน้ำนะครับ เราปิดลายน้ำบนภาพถ่ายก่อนครับ ในกรณีที่เราไม่อยากให้ตรง vivo x200 Pro เนี่ยนะครับ ไปปรากฏบนภาพนะครับ เราปิดตรงนี้นะครับ วิดีโอก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เราเช็คแล้วเราปิด จากนั้นนะครับ เรามา ลองดูทีละตัวกันเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องปรับนะครับ เก็บการตั้งค่าเอาไว้นะครับ เมื่อเราตั้งอันนี้มันจะช่วยในเรื่อง การที่เราตั้งค่าปุ๊บ แล้วเราจะถ่ายต่อนะครับ เราจะสามารถเปิดแล้วถ่ายต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้ให้หมดก่อนนะครับ โหมดกล้องถ่ายรูปนะครับ เราเปิดไว้ สถานะโหมดถ่ายภาพเราเปิดไว้นะครับ แล้วก็ HDR เราก็เปิดไว้นะครับ สังเกตนะครับ ในนี้จะไม่มีโหมดที่เป็นโหมดวิดีโอนะครับ มีแต่โหมดวิดีโอ Portrait เท่านั้นนะครับ ทำให้เวลาเราถ่ายวิดีโอ เวลาเราตั้งค่าแล้วอะ มันค่าหายไปนะครับ อันเนี้ยเป็นการที่ทางโทรศัพท์เนี่ย ทาง vivo ไม่ได้ใส่การจำค่าของวิดีโอมาไว้ในนี้นะครับ โอเค เราออกมานะครับ เรามากดคำแนะนำอัจฉริยะเช็คก่อนนะครับ ฟีเจอร์ภาพคน อ๋อ มันจะมีอันนึงนะครับ ให้เราปิดคำว่าลบไฝออกนะครับ เพราะว่าเวลาคนที่มีไฝอะครับ ไอตัวโปรแกรมอะมันจะลบออกนะครับ ฉะนั้นให้ปิดออกครับ เพื่อเวลาคนมีไฝหน้าเขาจะได้ยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับ ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันมืออาชีพนะครับ กดระดับเสียงไว้เผื่อสำหรับวิดีโอแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอันอื่น ถ้าเราไม่ใช่นักถ่ายวิดีโอมืออาชีพ ช่างภาพวิดีโอมืออาชีพก็ไม่ต้องเปิดไว้ก็ได้นะครับ เปิดไว้แค่ระดับเสียงก็พอ ต่อมาเรามาดูกันที่ชัตเตอร์นะครับ อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ใครอยากเปิด อันนี้ก็เปิดไว้ได้นะครับ แล้วก็ระยะโฟกัสของกล้องตามค่าเริ่มต้นนะครับ เราจะสามารถเลือกได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมก็เลือกไว้ที่ 23 มิลนะครับ แล้วก็สำหรับปัญหาของ vivo x200 Pro คือเวลาเราถ่ายกลางแดดนะครับ มันจะมีแสงสะท้อนนะครับ ตอนนี้ทาง vivo ก็ใส่ฟีเจอร์นี้เข้ามาให้เปิดใช้ได้เลยแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถกดเปิดตรงนี้ได้ แต่สำหรับผม ผมปิดไว้นะครับ ผมชอบ เพราะว่าบางสถานการณ์ถ้ามันมีมันอาจจะสวยก็ได้ ก็เลยเปิดไว้ เพราะว่าข้างนอกมันมีฟังก์ชันให้ลบได้อีกนะครับ ตรงนี้ แต่ผมผ่านไปนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้สอนนะครับ Live Photo ครอบคลุมระยะโฟกัสทั้งหมด อันนี้ผมไม่ได้ใช้ Live Photo เท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ได้เปิดไว้นะครับ เรามาดูกันที่วิดีโอกันเลยครับ ความละเอียดและอัตราเฟรมตามค่าเริ่มต้น เรากดเข้าไปดูนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้แหละครับ จุดสำคัญของคลิปนี้นะครับ ที่ผมอยากบอกทุกคนก็คือเราต้องการใช้งานวิดีโอเท่าไหร่นะครับ เป็นหลักให้เรามาตั้งตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ถูกลบไป เราตั้งได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอธรรมดานะครับ หรือวิดีโอ Portrait หรือวิดีโอมือโปร วิดีโอ Slow Motion นะครับ แล้วก็ Time Lapse เราสามารถมาตั้งค่าในนี้ได้เลยว่าเราอยากให้มัน บันทึกค่าไหนเป็นค่าเริ่มต้นในการใช้งานแต่ละตัวนะครับ ในที่นี้ผมอยากมาตั้งตรงวิดีโอครับ เพราะว่าและนี่ผมตั้งวิดีโอด้านหลังนะครับ กล้องหลังนะครับ ก็เลยตั้งไว้ที่ 4K 30 เฟรมนะครับ หรือใครอยากได้ภาพลื่นๆ ก็ตั้งไปที่ 60 เลยครับ แต่ผมตั้ง 30 ก็พอ ส่วนด้านหน้านะครับ ผมไม่ได้ตั้งเพราะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าวิดีโอเพื่อเวลาเราเปิดตัวโปรแกรมเพื่อขึ้นมาใช้งาน เปิดตัวกล้องเพื่อขึ้นมาใช้งานเลยครับ มันจะขึ้นไปที่ 4K 30 เฟรมนะ ตัวอื่นก็เช่นเดียวกัน เราสามารถมาตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ก็ตั้ง 4K 24 เฟรมได้ วิดีโอมือโปรก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ Slow Motion ก็ไปที่ 4K 120 เฟรมได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่มันตั้งไว้ก็ดีอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ เราก็มาดูตัวแปลงสัญญาณนะครับ ว่าเป็น H264 หรือ H265D ของผมตั้งเป็นแบบทันสมัยไว้เลยนะครับ ก็คือ H265 นะครับ แล้วก็อัตรา bitrate นะครับ ผมตั้งไว้ที่สูงไว้เลยนะครับ เพื่อการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพของมัน การตามเสียงแบบ 3 มิตินะครับ เราก็สามารถเปิดไว้ได้นะครับ แล้วก็ล็อกค่าสมดุลแสงขาว มันจะเป็นข้อดีสำหรับการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะได้ล็อกตัว White Balance นะครับ ให้มันไม่เปลี่ยน White Balance ขณะถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งเปิดไว้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ การตั้งค่าก็เสร็จเรียบร้อยครับ
เพียงตั้งค่าตามนี้นะครับ เวลาเราจะเปิดมาใช้งาน ก็จะได้เป็นค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ป้องกันนะครับที่ตัวโปรแกรมมันจะรีเซ็ตค่ามาเป็นค่าเดิม ตั้งค่าไว้เลยว่าให้มันเริ่มที่ค่านี้ แค่นี้มันก็จะทำให้การถ่ายภาพในโหมดวิดีโอนะครับ ถ่ายได้ลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็สามารถถ่ายได้ทันเหตุการณ์มากขึ้นครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถามกันเข้ามาว่าเจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไปใช้งานในด้านการถ่ายวิดีโอเพื่อเราจะถ่ายคลิปลง TikTok เราจะถ่ายคลิปลง YouTube ได้หรือไม่นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้สามารถใช้งานวิดีโอได้ค่อนข้างออกมาเป็นที่น่าพอใจเลยครับ และสำหรับคลิปถัดไปที่จะทำในครั้งหน้านะครับ ที่ผมอยากมาทำที่ผมอยากทำก็คือคลิปสอนถ่ายภาพบุคคลนะครับ โดยใช้ vivo x200 Pro ตัวนี้นะครับ ในการถ่ายภาพบุคคลนะครับ ผมจะมาสอนถึงวิธีการปรับวิธีการใช้งานของเจ้าตัวนี้ว่าทำยังไงให้ถ่ายภาพบุคคลออกมาสวยงาม ผมชลีจากช่อง letterlee ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ